ค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูเกษราจะมาสอนเกี่ยวกับคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนี ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาดูเกี่ยวกับแผนภูมิที่คุณครูนำมานะคะ แผนภูมิคำที่ประวิสัญชนีนักเรียนอ่านตามครูค่ะ ปะพาปลูกมะนาว อีกมะพร้าว มะไฟหวาน มะม่วง หิมพานต์มะกอกบ้าน มะขามเทศ มะลิ กระดังงา ดอกชบา การะเกด ปะหนัน มะเขือเทศ ผักกระเฉด ทานตะวัน คำประวิสัญชนี มีลูกอะ เฝ้าแข็งขัน ออกเสียงอะครบครัน เขียนคำนั้นให้ถูกเอ่ย นักเรียนลองมาดูนะคะคำที่ประวิสัญชนีจะมีรูปสระอะอยู่ในคำคำนั้น อย่างเช่นคำว่า ประภาคำว่าประจะมีสระอะนะคะ อันนี้ก็คือคำที่ประวิสัญชนีคำว่ามะนาวคำว่ามะจะมีรูปสระอะคำนี้ก็เป็นคำที่ประวิสัญชนี มะพร้าวนะคะ ก็จะมีคำที่มีรูปสระอะนะคะ อันนี้คือรูปสระอะให้เห็น อันนี้ก็จะเป็นคำที่ประวิสัญชนี นักเรียนพอจะรู้ไหมคะว่าคำไหนบ้างที่จะเป็นคำประวิสัญชนีอ่ะลองมาดูอีกนะคะ อย่างเช่นคำว่า มะไฟนะคะคำว่ามะก็มีรูปสระอะ อันนี้ก็เป็นคำประวิสัญชนีมาดูคำอื่นบ้าง อย่างเช่นคำว่า กระดังงาคำว่ากระก็มีรูปสระอะให้เห็นคำนี้ก็เป็นคำประวิสัญชนีนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างแล้วนะคะ ว่าคำไหนเป็นคำที่ประวิสัญชนีต่อไปนะคะเราจะมาดูแผนภูมิคำที่ไม่ประนะคะคำที่ไม่ประวิสัญชนีนักเรียนลองอ่านตามครูค่ะ ทหารพยาบาล ผู้สมานสโมสร ขจัดเรื่องทุกข์ร้อน มิ่งสมรแสนสบาย สลักรูปสบู่ น่าเอ็นดูณสหาย คนทุกข์พังทลาย เชิญทนาย แก้คดีคำที่มีเสียงอะ แต่ไม่ประวิสัญชนี สมาธิสติดี มีเสียงอะกึ่งเสียงเอ่ยนะคะ ตรงนี้จะออกเสียงสระอะกึ่งเสียงนะคะ แล้วก็จะไม่มีรูปสระอะให้เราเห็นด้วยคำเหล่านั้นจะเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนี อย่างเช่นคำว่าทหาร นะคะคำว่าทะออกเสียงอะกึ่งเสียงและไม่มีรูปสระอะให้เห็น ตรงนี้จะเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีอ่ะลองมาดูคำต่อไปคำว่าสบาย สบายออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะแล้วก็ไม่มีรูปสระอะตรงคำว่าสะ ให้เห็นนะคะจะเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีคำว่า ทลาย คำว่าทะออกเสียงสระอะกึ่งเสียงแล้วก็ไม่มีรูปสระอะให้เห็นก็จะเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีอันนี้คือการสังเกตนะคะคำที่ไม่ประวิสัญชนีค่ะ